สวัสดีครับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับก็วันนี้วันที่ 15 นะครับ ก็วันพรุ่งนี้วันหวยออกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ นะฮะใครดูคลิปก็ทายผลกันเข้ามาได้เลยนะฮะสิ้นสุด ปิดรับประมาณช่วงบ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้นะฮะมีทั้งหมด3รางวัลเช่นเดิมนะครับ จะมีทุกงวดนะ ก็อันนี้เลยรางวัลแรกนะฮะทายเลข2ตัว เลขล่างนะครับรางวัลล่าง2ตัวนะฮะก็แจก นี่เหรียญกรรมการนะครับ เหรียญกรรมการรวยล้นฟ้าพญาไก่นะครับเลข114นะฮะ อันนี้ก็เป็นทองแดงนะ ทองแดง หน้ากากชุบเงินนะฮะก็เป็นเหรียญกรรมการก็มีการเล่นหาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ถือว่าโชคดีเอาง่ายๆผมว่าเป็นการเล่นแบบนี้นะทายผล พระเลือกคนเนาะ <coughs> รางวัลที่2นะครับ คนถูกคนแรกจะได้รวยล้นฟ้าพญาไก่กรรมการ คนถูกคนที่2จะได้เลื่อนยศเลื่อนบารมีนะฮะ เลื่อนยศเลื่อนบารมีนี่เลื่อนยศเลื่อนบารมี นะครับเนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์ ลงยาดำนะฮะลงยาจีวรนี่เลข252นะฮะผมก็เลือกมาแล้ว อันนี้ตำรวจทหารชอบมากเลยนะข้าราชการนะครับเลื่อนยศเลื่อนบารมีโอ้โหบารมียังเลื่อนนะ นี่รางวัลที่2สวยนะรุ่นนี้นิยมด้วยหลวงพ่อบอกว่าแรงนะครับรุ่นนี้ ไปพร้อมกล่อง คนถูกคนที่3นะฮะกำลังมาเลยนะครับ คนถูกที่3จริงๆแล้วรางวัลก็เหมือนกันแหละนะครับแต่ว่า ผมจะเรียงอย่างนี้ดีกว่า รุ่นมหามงคล99ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆแล้วก็กระแสดีมากๆช่วงนี้นะ ที่ผมให้ไปนี่เป็นหลังเรียบเนื้อตะกั่วหลังเรียบนะฮะหน้ากากทองทิพย์ หน้ากากทองทิพย์ นี่นะครับหลังเรียบนะเนื้อตะกั่วนะครับ ก็มี3รางวัลนะฮะ3รางวัล ก็ทายกันมาเยอะๆนะครับทายได้คนละ3ก็พอแล้วเนาะผมว่านะ แล้วแต่ดวงนะครับเนาะ ถ้าใครทาย4 <coughs> ผมถือว่ายกเลิกตัวสุดท้ายแล้วกันนะฮะเนาะ เอาเป็น3ตัวแรกนะพยายามทายกัน3ครั้งก็พอนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์นะฮะถ้าได้แล้วเสียสิทธิ์เนาะประมาณแล้วแต่ดวงนะครับเนาะ เอาเป็นการร่วมสนุกนะครับก็มีเรื่อยๆแหละนะครับ ผู้ถูกรางวัลก็ inbox ทาง LINE Official มาได้เลยนะครับแต่ผมจะทำคลิปในวันที่16ช่วง บ่ายๆที่หวยออกแล้วนะครับ ก็ มาติดตามกันได้นะครับ ก็ Subscribe กันไว้เลยนะครับเผื่อที่จะ ได้เห็น คลิปก่อนใครนะฮะ จะได้ไม่พลาดนะครับ ก็จะมีแบ่งปันวัตถุมงคลนะฮะคนที่เช่ากับผมก็ ไม่ต้องกลัวยอดลมนะฮะจะส่งแน่นอนนะครับ แล้วก็ พระแท้นะครับ การันตีพระแท้ให้อยู่แล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทำแจกนะครับ ก็ไปแล้ว สวัสดีครับผม